สาวสวยเชอรี่จ้า โกโก้ชอบนอน เบะแทะ พี่ถุงทองแมวขาวสุดหล่อ
เพื่อ พูดกันเถอะ
ทองดำ แมวดำไม่สนใจใคร ข้าวจี ลุงสิง ข้าวสวย โอเลี้ยง อ้อน ข้าวนึ่งเนาะ นึ่ง